โอ้ย ขอนหนึ่งจ้า
อืม ตัวนี้งามเนาะครับบาน
มันเป็นขอนดอกพี่น้องงา
งาเพิ่นเนาะ
งาหักลงมาหน่อยเนาะ
แม่น
พอด
นี่ครับ
โอ้ย
ขอนขาวด้วยครับบานอ่อนๆครับบาน
งามเลยไอ้เนาะ
คุณครับ
จ้าพี่น้องเป็นเหาเป็นโกเลยจ้ะ
ไปเลย
ทำอยู่เนาะ
นี่นะ
มันขี้เก็บเลยเด้นี่บ่ได้ฟัง
เห็ดบดก็ออกบานเห็ดขอนขาวก็ออกน้ำกันครับผม สวัสดีครับผม
ดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะจ้า
ครับผม
มื้อนี้พอกันวันที่ หกหน่อยเนาะ
แม่นครับผมวันที่หกครับผม
หก หก พฤษภาคมปีหกเจ็ดจ้ะ มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเขาป่าคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
เขาป่ามาเลาะเบิ่งเห็ดพี่น้อง
ได้ยินข่าวว่าเฮ็ดบดออกครับผม เฮ็ดบดก่อน <laughs> ก็เลยว่ารอเบิ่งครับผม
จ้าก็ไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้า สิมีคือเพิ่นว่าบ่เนาะจ้า
แม่นครับผมมาพิกัดป่าน้องเมฆคือเก่าแล้วครับผมตำบลไหคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าแล้วครับ
จ้าหลังจากเมื่อวานเราได้เฮ็ดปวกไก่หน่อยไปออหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
วันนี้ก็ไปลุ้นกันจ้าไปกันเลยจ้า
ไปเลยครับผม
อืม อุ้ยอ่ะเฮ็ดคอน
เอาคนแหลกแหกมันครับผม เฮ็ดบดออกไปแล้วเด้อครับบาดเนี่ย
ดอกงามเลย
เฮ็ดบดขอนแต่เป็นขอนซี่ครับผม
โอ้ย แม่กิ๊กแบกคอนเก็บเลย อุ้ยดอกพอดีงามเลยพอดีแกง
อ่อนอยู่เนาะ ออกใหม่ๆอ่อนๆครับผม
อ๋อแต่ออกก็อ่อนแล้วไอ้
แต่กระดอกบ่หนาแห้งปานใดครับ
เฮ็ดน้ำฝนก็จังสิหลาย ก็คือเฮ็ดน้ำหมอกเลยจ้ะ น้ำฝน เฮ็ดบดออกแล้วเฮ็ดดินก็บ่โดน ขอนสีคือกันดอกบ่คือกัน <laughs> แม่นจ้ะอันนี้สีออกสีนี่ใหญ่เด้อล่ะอ้าย
สีบ่คือกันเนาะ ดอกหนาเนาะสีนี่เนาะ
หนาแม่นจ้ะ ดอกเก่าเพิ่น
นี่ไม่สองดอก
ไหน จ้ะ
เอานี่อีก นะเป็นแต่ได้แกงอยู่ครับมื้อนี้เขามา
มาส่องมั้งเนาะ
ซองมือก็เห็นเลยครับผม
ถือว่ามานี่จ้ะ ถือว่าเจอเราก็หาต่อไปเรื่อยๆเนาะแล้วไม่เก็บเลยได้ฟัง
แม่นครับ
นี่จ้ะ จ้ะ
พี่เมื่อกี้
อะไรอีก ดูดอกนึง
อ่าคือแล้วครับผม
จ้ะ งานหน่อยๆเพิ่นเนาะ รอบก่อนหลายเติบเลยพี่เนาะ รอบนี้บ่ปานใดเนาะ คืออะ
เพิ่นเพิ่งออก แต่ก็บ่เห็นดอกน้อยสอนเนาะ
บ่บ่จ้ะบ่มี
มันรอบเดียวสิจบอีกบ่นี่ นี่เอาตัวนี้ก่อน โอ้ดอก
เป็นเหงาเลยอ่ะได้ดอกหน่อยสอนเพิ่น
ทรงเป็นตาใหญ่อยู่เนาะเนาะ อือห่างๆ
หน่อยแฮะ มีเรื่องซ้อนเนาะ นี่ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกจ้ะ ออกบ่หนาปานใดเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ
จ้ะ อ่านมาเบิ่งขอนนี่ พอได้อยู่จ้ะ
โอ้ มีอยู่ครับ
ดอกคือดอกบ่พอฝนนี่เนาะ
<laughs>
<laughs> ดอกเฮ็ดไหม
ดอกบ่ค่อยสมส่วนปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกน้อย
เอาจังไดก็เอาพอได้แกง ขึ้นไปพอได้แกงแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ หน่อยให้ น้ำขอนี้ก็ออกนะ
โอ้ขอนี่ก็ออกครับพี่น้อง แต่หั้ง บ่หนาปานใดครับ เป็นเล่มนะครับผม อ่าเล่มไปพอได้ตื่มกันครับ
เอ้าผูแห้งแล้ว <laughs> ค้อนผูแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ยังออกอยู่เนาะ ถือว่าเพิ่นใหญ่เร็วได้อ้ายเมื่อวานคือจังเบิ่งบ่มีเด้นี่
เนาะ
บ่เห็นหยังเลยค่ะเมื่อวาน อันนี้เห็ดขอนขาวเลยนี่ ขาวปะไทย
เอาเข้าไปเบิ่งอีกขอนหนึ่งพี่น้อง เห็นมาเรื่อยๆอยู่ครับผมขอนนี้สิเป็นจั่งใด นี่ครับ แต่ว่าก็ฟูไปแล้วล่ะขอน
นี่นี่นี่
มีอยู่บ่
นี่ค่ะ
โอ้มีอยู่ครับผม
โอ้บานไปเลย
บานหมดเลย
แม่งกินกับปะนั่น
โอ้งามมาได้พุ่นครับ
จ้ะ เฮ็ดออกหน่อยแม่งกินอ่ะ
อืม นี่ดอกหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่แม่งก็กินแน่ครับ
เอา แม่งก็กินคนก็อยากกินคือกันจ้ะ
<laughs> ดอกบ่สวยปานใดดอกครับ
สวยแน่อยู่เนาะ
สวยครับ
แต่แกงได้คือเก่าจ้ะ เป็นเงาเลย
บ้านไว้เนาะ ได้ยินข่าวว่าเกิดเมื่อวานนี่ครับ
เมื่อนี้แล้วเห็นเขาเจ้าเอาลงมา
เนาะ
สวนกันว่าหั่นจ้ะ พูดนะแม่งใหม่กิน กินไปอ่ะ เฮ็ดนานี่เพิ่นใหญ่ว่าอิหยังวะ
ใหญ่ไว้
ต้องจอบ จ้ะ เอาเด้แกงละไอ้
อ้าวครับผม
เดี๋ยวพออ้อแล้วจะอ้อหน่อยๆแล้วจ้ะ
อุ้ยขอนขาวครับผม เห็ดขอนขาวพี่น้อง
งามสิไอ้
งามคักเลยครับผม
คนขาวงามอยู่เนาะ
พูดนะ
อันสิเก็บเลยได้นี่บ่ได้ฟัง
เห็ดบดก็ออกปันเห็ดขอนขาวก็ออกน้ำกันครับผม
ปกติมันก็ออกน้ำกันอยู่แล้วอะ แต่ว่าเห็ดขอนขาวรู้สึกสิดอกงามเนาะ
เนาะ ดอกหนาดีเลยครับเนี่ย
จุ่มงาม พอกี้หิวข้าว
หิวข้าวเช้าหรือเปล่าท้องห้อง
เดี๋ยวถึงหน่อยไปกินสิว่ากิน จ้ะ
อ้าวได้แกงนึงแล้วครับผม
ปาด โอ้ย
มือครับ ขอนขาวด้วยครับบาดนี้อ่อนๆครับบาดนี้
งามๆเลยเนาะไอ้เนาะ
คุณครับ
นี่จ้ะพี่น้องเป็นเงาเป็นกอเลยจ้ะ
ไปเลย แต่กับบทีแห้งแต่ถือว่างามแห้งครับ เอาเก็บเลยครับ เอาทั้งเห็ดบดทั้งเห็ดขอนขาวมือนี้
อ๋อ
ขอนขาวออกงามกว่าเนาะมือนี้
งามกว่าเห็ดบดด้วย
แม่น
เฮาบ่ทันเพาะเห็ดเห็ดบดเฮาบ่ทันเพาะขอนงาม
แม่นครับ
แต่เห็ดขอนขาวนี่งามเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่น เกิดเป็นจุ่มเนาะ
แม่นทึงดอกอ่อนนำ ดอกใหม่ๆขึ้นมา
โอ้ยเป็นเงาเลยจ้ะเงา
เออ
เป็นเงาเป็นกอ
แกงหอมห่วยๆเด้อครับเพิ่น
แม่นจ้ะหมกกระเสียบเนาะ
แม่นครับเพิ่นว่าเพราะว่าเป็น เห็ดจากธรรมชาตินะครับผมบ่ได้ปลูกเด้อครับนี่
เห็ดป่าเห็ดป่า
เห็ดป่าครับผม ขอนกอครับเพิ่นออกนี่
อายอย่าโยกแห้งเด้อ
เป็นงามเลย
เป็นกกเป็นกอเนาะ
แม่นครับ
ว่าแต่ฝนตกมากก็มีเห็ดให้เก็บโหลดจ้ะพี่น้อง ถือว่าสมบูรณ์อยู่เนาะป่าเฮาเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ จักหน่อยเห็ดเผิ่งก็น่าสิออก
ต่อกันเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าดินบ่แห้งก่อนเด้อครับผม เพอเมื่อวานตกก็ตกบ่แห้งปานใดครับผม
แม่นจ้ะ
แต่ก็ไคแน่เพิ่นเติมกันมาเรื่อยครับผม พอได้ซุ่ม
ห้อยมาเรื่อยๆอยู่เนาะ
แม่นครับ
แม่งเผิงบ่อ้าย โอ้ยทางพุ่นแม่นดอกเก่าพุ่นเนาะ
คนดอกเก่าเพิ่นครับผมบ่ได้ออกเต็มคอน
โอ้ดอกเก่าเต็มคอนเลยจ้ะ
นี่ครับเอ้ย
เป็นคอนดอกเก่าดอกแห้งก็เอาบ่ได้ดอกจ้ะ
เอาบ่ได้ครับ
เป็นดอกแห้งแล้ว
ไปเบิ่งขอนไม้ไปเรื่อยๆเมื่อกี้ อีกแล้วครับผมขอนขาวอีกแล้วครับผม
โอ้ย
ไปน้ำขอนไปเลยครับ โอ้สุดทุนครับผม ดอกน้อยๆก็มี เอาหลายรุ่นครับ
ต่ำๆ ก็ได้เนาะไอ้เนาะ
แม่
อ่อนแห้งพี่น้อง จับเลยรุดไว้แห้งจ้ะ
แต่ว่าก็ดอกน้อยๆก็เอาไว้ก่อนเดี๋ยวมาแต่ดอกใหญ่ๆก่อน
ทำแกงได้นี่ละอ้ายเพราะว่า เพิ่นใหญ่มากเพิ่นก็แข็งไว้ได้จ้ะเห็ดอัน บ่คือเห็ดบด
มื้ออื่นนี่ก็หาหลายบานแห้งแล้วเนาะ
แม่นหาลาเกเลยเพิ่น โอ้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 
ของเครือพี่น้องขอโทษด้วยครับ
ตากล่องสิหัวซักพี่น้องเอ้ย
ดอกกำลังพอดีแกงเลยครับ
จ้ะอันนี้ดอกแก่ตะหล่นก่อนนะจ๊ะ
แต่ว่าดอกน้อยๆก็ยังหลายเติบอยู่ครับ
งามจ้ะ อืมคู่นี้งามแฮะ
อืมคุณนี่ไม่กิ๊ก
ไม่หยาบเลย
พี่พี่พี่ไม่กิ๊กข้างงามต้นผาด โอ้โอ้เป็นยังเนาะ
จ้ะ
เอากระตาไปทำเมื่อกี้
บ่เป็นหยังมันบ่หลาย
บอกว่าลายบอก ดอกอันเพิ่นเป็นก่อน ก็มีเนาะ
แม่น ฝนลอยตกก็ยามใดพี่น้องดอกเป็นก้อนแห้ง
นี่ครับผม
แห้งนี่เก็บถิ่มจ้ะเก็บออกให้เพิ่นออกใหม่เนาะ
แม่นครับ
จ้ะ ไป
โอ้ทางปลายเพิ่นเด้อครับ
จุ่มนึงเนาะ
เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นเงา นี่คือเก่าแล้วครับมื้อนี้โอ้ย
เกิดถือว่าเกิดหนาอยู่เด้อนี่อ้าย มันเกิดเป็นจุ่ม
แม่น
ดอกบ่ใหญ่แต่ว่าซ้ำนี่แกงได้เด้อจ้ะ
แม่นกินได้ทั้งขา
แม่นจ้ะ
ขามันก็จะอ่อนเนาะ
แม่นจ้ะ อ่ะ พอละอันนี้มันดอกเก่าเลย
ไป ดอกเก่าเนาะ
จ้ะ
อ้าวอยู่ทางปลายงาเพิ่น
เออ
แยกไว้ต่างหากอีกครับผมเนี่ยมาเห็นครับ
อันนี้พอดีจ้ะ
พอดีครับตัวนี้
พอดีดอกบาน
เออ
บานแต่ว่าบ่แก่นะจ๊ะพี่น้อง เกิดไต่โคนเนาะอ่ะเนาะ
แม่นโอ้หมูแดงคือหลายแต่บัด
เรื่องบ่
เออพอเก็บไม่กิ๊ก
พอกิ๊ก พอกิ๊ก
สงสัยสิตำห้างหมูแดงแล้วล่ะคือ
พอกิ๊ก พอกิ๊กงานเขาเอาเอามือมือจะสั่น
งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว
เมื่อกี้บ่เป็นหยังเด้อพอกิ๊กงานเขาจ้ะ
แม่นจ้ะ
จ้ะ โอ้ขอนนี่ก็มีอยู่จ้ะ
ตัวนี้เป็นเห็ดบดขอน
ขอน
บ่แม่นเห็ดขอนขาวเด้อครับนะ
กล่องหอดแล้วยังบ่รู้แม่กิ๊กเก็บ
แต่ว่าก็ห่างเนาะแม่กิ๊กเนาะ
ห่างอยู่จ้ะ
ครับผม
จ้ะ
เอาเลี่ยมสะสมไปครับ
โอ้ย ขอนหนึ่งจ้า
อืม ตัวนี้งามอยู่ครับบาน
บ่แม่นขอนดอกพี่น้องงา
งาเพิ่นเนาะ
งาหักลงมาหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เอาเลยเด้
เอาเลยจ้ากำลังเกิดงามๆเลยครับ
เอาเลยนะจ๊ะ อันนี้เห็นบดขอนเนาะ
แม่นครับ เป็นขอนซี่ขอนกระบากนะครับเนี่ย
พอดีงามจ้ะ
ตัวนี้ ขอนกระบากหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะงากระบะ
งากระบากครับผม เรียกกบากบ้านเฮาครับ
พวกบะเกิดได้ถึงเห็ดเกิดได้ทุกชนิดหน่อยเนาะ
แม่น
ขอนเพิ่นก็เกิดเห็ดขอน ห่มเพิ่นก็เกิดเห็ดละโงกเด้อจ้ะพี่น้อง เกิดเห็ดละโงกเห็ดผึ่ง
แม่น
เห็ดผึ่งแดงเกิดได้เบิดสู่เห็ดจ้ะพี่น้องเห็ด หน้าแลก็เกิดดีเนาะห่มกระบากจ้ะพี่น้อง
แม่น อุ้ยขายาวแฮงพี่น้องว่าเด้ ขอนขาวด้วยครับ บ่แม่นตะปูซีพี่น้องเอ้ย
สะอ่อนตะขาเนาะ
แม่นครับ
สากหลากอยู่พี่น้องขาเพิ่น
รุ่นนี้แกงกินได้เบิดขาครับผม
ตัด
เพิ่นอ่อน
ตัดออกน้อยเดียวเนาะ
แม่น กำลังแตกขึ้นใหม่ก็มีเนาะ
แม่นจ้ะ
นึกว่าเพิ่นสิบ่มีดอกซ้อนมีอยู่ครับ
บางค้อนก็มีบางค้อนก็บ่มีจ้ะพี่น้อง เอ้ยพี่น้องเป็นเงาเลย เต็มกำ จ้าขาบักใหญ่บักอ้วนเลยจ้ะ เอาอีกบ่เนี่ย
เอาเอาบ่ได้ดอกเอาไว้ก่อน ได้อยู่ดอกเนาะ
เอาเนี่ยเอาดอกใหญ่ๆขาอ้วนๆ สะอ่อนขาเพิ่นพี่น้องนี่ จ้ะ นี่เอาอีกเงาหนึ่งก็พอนี่เอานี่เอานี่ จ้ะ เอาพอแล้วบัดนี้ จงไว้ให้เพิ่นใหญ่มื้ออื่น
พี่ไม่กิ๊กพี่
อืม ออกแล้วจ้า
นะครับเห็ดบดขอนครับผม
ขอนะตัวนี้
มันบ่แม่นขอนขาวด้วยครับ ไม้กระบากครับผมหักลง
เห็ด
เอาใบไม้
กดเห็ดลมจ้ะพอดีแกงจ้ะ
โตบานไอ้ปลายขาวก็มีโตอ่อนก็มีเนาะ
อันนี้ก็เนี่ยนี่ละไอ้เพิ่นเร็ว
เนาะ
จ้ะ
ออกห่างเนาะ
แม่นจ้ะ เพิ่นเอา
ห่างก็เล่มสะสมกันไปครับผมอ่อนเลย
นี่ แม่นจ้ะ
อ่า
แต่ที่เตรียมตาหน่อยให้
อ่าเตรียมตาหน่อยนะครับคุณอีกไหมคิก โอ้โห
โอ้ย พอเก่ง
ลมหลุม
ปล่อยครั้งแล้วนะจ๊ะ อันนี้ว่าแม่นเลยเนี่ย
ตัวนั้นดอกเก่าเพิ่นเนาะพุ่นครับผมไปพุ่น
คนละรุ่น ดอกเก่าหมดเลยค่ะเก็บออก
อืมที่บอกให้เพิ่นเกิดใหม่ครับผมพุ่นอยู่ข้างล่างพุ่นมีกี่
ตรงนี้มันดอกเก่า
ดอกเก่าไหมกี่ อืม
ก็เก่าว่างหันนั่นเลยอ่ะ
เนาะฝนถือเพิ่น
แม่น
เพิ่นจะหาลายผูเหรอครับ โอ้โหโอ้ เอ้านั่นตัวนั้นจังไหม โอ้ยอยู่ในในเพิ่นเนาะครับ
ตัวไหนปะเนี่ย
ก็งามอยู่ครับ
งามอยู่เด้ ดอกพอดีเลยจ้ะ พอดีแกงจ้ะ
แต่ว่านี่เป็นตัวเก่าเบิดเนาะนี่เนาะ
แม่นหาตัวนี้รุ่นรุ่นใดบ่เนี่ยเอาบ่ได้เพราะอันเลยจ้ะ
ครับ
เก็บออกก่อน
เอ้า
ตัวนี้ดอกนี่เอาได้ต้น
ได้บ่
เอาแม่นเลยต้น ไม่ไหน
โอ้อยู่ในไหนพุ่นเนาะ เอาเก็บออกมาเลย
เอากำหนึ่ง
เสร็จอ่ะ
นั่นเนี่ย
อ๋อ
งามเลยดิ
ตัวนี้มีทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าครับ
น้าดีแฮงไอ้
โอ้ยดอกงาดีแฮงครับ
พี่ โอ้ยเป็นตะแกรงเสียบแบบนี้
เนาะ
นิ่มดีนะดีจ้ะอ่อนดี สีดอกง่ายเลยนี่ไอ้
แม่น
แต่ว่าบ่กล้าเอาไว้พี่น้อง
มันพอเอาได้อยู่ครับผม
พอได้ก็เอาเลยเนาะ
แม่นครับ
ก็ห่างหมูนะจ๊ะ โมแน่เด้อพี่น้องเพื่อมื้ออื่นเฮ็ดเผิงออกมาเนาะ
กะบ่แน่ครับผม
โมแน่เด้อจ้ะพี่น้อง
อากาศเปลี่ยนไปคุมื้อครับผมการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติเฮาก็บ่ฮู้ครับผม
จ้ะเต็มกระตาแล้ว เต็มกระตาหน่อยฮะล่ะม่อนี่เฮ็ดหลุนก่อนนะจ๊ะนี่
อ้าว แม่นเนาะ
เพิ่นเกิดซับกันไปเลยเนาะ
คุณครับ แม่นนี่เด็กตัวนี้รุ่นใหม่อยู่เด้อนี่ครับ
นี่รุ่นใหม่เนาะ
<laughs>
<laughs> เกมเพิ่นดอกนะ
อ่ะเก็บออกนำครับผม อันนี้คิกไปแบกค้อนมาเนี่ย <laughs> แบกค้อนมาเลยมาห่มสิฮ้อนแดดแห้ง
ตั้งให้เมียแบกขอนเลยพี่น้องเอ้ย
ค้อนเฮ็ดเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ
เอาเอาเอาแบกกระแบก
รอเล่นรอเล่นเด้อครับผมเป็นงาเพิ่นที่หักลงมาครับพุ่น
เอา แบกกระแบกจะเอาเอาเอา
เอามาห่มดิ แดดหลายพี่น้อง
หุ้มเราบ่เนี่ย
ห่มนั่นล่ะห่มสุดเลยอยู่ในนี้
อ๋อ
นี่ครับผม นี่ครับ นี่งาซี่ครับผม
ดอกพอดีแกงเนาะไอ้เนาะ
แม่นอ่อนๆครับผม พอได้ตื่มกันนะครับเล็กๆน้อยๆไป เฮ็ดค้อนออกก็จักออกจังไดดอกครับผมออกก็บ่ได้สู้ค้อนครับ
คือฝนนี่แหละ
เนาะ
ฝนตกบ่ทั่ว
เฮ็ดก็เลยออกบ่ทั่วเนาะ
ตกโดดขามไปเลยฝนก็ได้ตกแลน ตกบ่โดน ตกแห้งแต่ว่าบ่โดนก็ตกขามตกกายไปเลยจ้ะเอาเอาหล่นหล่นกำมือ
ดอกบางเนาะ
ไป
ไป
ไปจ้ะ
ขอนที่เคยออกไข่แน่เนาะแถวนี้ออกหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ รอบก่อนได้บักหลายเลย
มีแต่ดอกงาม
รอบนี้ดอกน้อยๆ
คือกันกับฝนนะครับบ่ทั่วฟ้าคือว่าอีหลีครับ ฝนตกไม่ทั่วฟ้า
เฮ็ดบ่พอฝนตัวนี้เฮ็ดแห้ง บางที แม่งกินเกือบเบิด <laughs> เฮ็ดออกดอยออกหน่อยแล้วแม่งก็อยากเนาะ
นี่
บักหอยนะคะพี่น้อง บักหอยกิน
มันเป็นจังได
มันได้อยู่แล้ว
กระวังกระแวงเนาะแม่งกินหมดเลย
แม่นจ้ะ
เอาเก็บเล็มมาใส่กันครับ
จ้ะ
เห็ดขอนขาวบ่เมื่อกี้ โอ้ กำลังแท่งขึ้นมาใหม่แต่พอแต่แปรแม่นด้วยครับพี่
เป็นอะไรได้ได้
เป็นเงาอีกบ่
เป็นเงา
แต่ก็บ่หลายเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ก็พอดีแหละครับผมพอดีเก็บไปสะสมกันกับมอนที่เก็บมา ได้หลายเติบ
โอ้แดดแห้งเลยพี่น้อง
นะแต่ว่างามอยู่เนาะบ่หลาย
งามอยู่ได้ไออวบอยู่แต่ว่าตากแดดแห้ง
พี่ เอาธรรมดาละลงอีสานก็ต้องตากแดด ธรรมดา ไปตั้งแต่ใต้พุ่น
มีบ่ไอ
แม่นเป็นเงาเลยได้เมื่อกี้
ได้หรอ
พุ่น โดโดหัวมาก็ได้
โอ้โห
เออ เห็นบ่
มีแม่นบ่
แม่นเป็นเงาคนนี้นะคิดว่า
อ๋อ
แม่นบ่
แม่น เด้อ
อืม อ่ะมาแล้ว
ใส่ขอนเนาะเมื่อกี้ก็บ่เห็นตัว
<laughs> อันนี้
ไป
ไม่ใหญ่ครับผมพากลับบ้านแล้วครับผมมาเบิ่งผลงานเมื่อกี้กับพ่อกิ๊กครับผม การหาเฮ็ดมื้อนี้ได้เฮ็ดหยังแหน่ครับผม
ผลงานของเราวันนี้ค่ะ นั่งเลยล่ะ
นั่งเลยเมื่อกี้เมื่อยหลายหอนหลายครับผม
ฮ้อนแดดหลายพี่น้อง
เอ้าขนาดเด้อครับผม
ผลงานมื้อนี้หมานอยู่เด้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้ หมานเฮ็ดบดขอนจ้ะพี่น้อง บดขอนกับเทิงเฮ็ดเทิงเฮ็ดบดเฮ็ดลมเทิงเฮ็ดขอนขาวเนาะ
นี่ครับ
อันนี้ขอนขาวด้วยจ้ะเลยนี่
เป็นเงาเด้อเด้อครับ
ขอนขาวเป็นเงาเป็นโกจ้ะพี่น้องหมาน เต็มตาอยู่เนาะหล่นตาอยู่เนาะ
น้ำตาหน่อยครับมื้อนี้
เต็มตาหน่อยเฮาเลยจ้ะพี่น้องมีแต่ดอกงามๆรุ่นแกงจ้ะพี่น้อง มีแต่รุ่นแกงนะคะบ่มีรุ่นซุปเลยด้วยจ้ะ เพราะว่ากำลังออกใหม่หน่อยเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าก็บ่หลายแล้วก็ออกบ่ทั่วด้วยจ้ะพี่น้องเพราะว่าฝนตกบ่ทั่วเนาะ
ฝนตกบ่ทั่วฟ้าคือเก่าเหรอครับ
จ้ะฝนตกเป็นบางหม่องค่ะเฮ็ดก็ออกแต่หม่องได้ที่ถือค้อนได้เพิ่นถือฝนเนาะ
แม่นครับ
จ้ะสำหรับผลงานมื้อนี้เนาะจ้ะวันที่เจ็ด เจ็ดบ่ายแล้วหกหกเนาะ เปล่าแห้งได้แม่กิ๊กก็ได้วันที่หกจ้ะพี่น้อง หกพฤษภาคมปีหกเจ็ด ขอโทษขออภัยที่บอกผิดเด้อจ้ะ แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำเนาะจ้ะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆคำให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ขอบคุณครับผม
จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้า มื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม ขอบคุณอีกครั้งครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกการติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าแล้วครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผม กลับบ้านครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม